เจ้าภาพเก้าเจ้าเจ้าภาพเก้าคอยทั้งสองอีก ขอบคุณมากมายนะครับ เสียหาหมองลงได้บ่ละแม่จะนะมันก็เต้นคักเต้นแน่แท้ สวดสวดครับพี่น้อง เอาเราหูจังหวะเพลงแม่นอเพลงลงแล้วก็ลงน้ำเพลงตอนเนาะ เอารอบนี้ให้น้องหน้าหางเกลือเขาลงไปพักเศร้าเมยเศร้าไม่แห้งสักก่อนเนาะปาดป่าจะมันคือสิ่งคักแน่แต่มันยังไรอยู่ในถุงยามนั่น บอกหอยจูบเขาบอกหอยขัวล่ะนะ เอ้ยเกือบกับคนละสีจะมันไม่รุ่นเจ้าคักเนาะเจ้าเนาะ คือส่งสีฟ้าแห้งอยู่ดอกใครอยู่บนใส่ขางเดียวกันมาใช้คนละขางมาอยู่ เอายกที่แรกให้ที่หมานกับพี่น้องปากตอนเสียงปีแสงแค้นกับพี่ก็น้องเขาเจ้าหลักด่านสกอนนะครับผมบุญปากไฟมยุรี ดาวกระจายกับพี่น้องถือโอกาสนี้นะครับมากราบสวัสดีพี่น้องเฮาอีกจักรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผมเตี่ยความมาความแพงให้ความมาความเมตตากระสมบูรณ์ปากไฟและกับมยุรี ดาวกระจายนะครับพี่น้องเฮาชาวอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับผมขอบคุณขอบคุณสำหรับความหักความแพงของป่าของตนนะครับแห่งเชียร์แห่งใจจากพี่จากน้องจากอีพ่ออีแม่เฮากันแล้วกันเนาะยกที่แรกแห่งที่หมานใบอ้อยยกคู่สะกอนกับพี่น้องหมอลำกูหมอลำกรคือนั่นสูงลงหันตำยกหาอ้อย่อหาคู่จักช่วงสะกอนเนาะ หมอลำใบคู่กันนังถาจะบาทสะกอนเด้อพอเด้อ โอละนอ นอ เอาละฮานี่แล้วจังบากุกุสันโท ว่าโกนางคำอโนกัสโปโคตโม สีเอ้ยสี สีอาริยเมตโยแล้วจังมาคุณนี่คุณคุณบิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ตั้งศีลคุณทางจงมาปกมาบังจงมากัง มา เลื่อมหมอลำ ไว้ โอ้โหละนอมโฮ ฮันวันเอ๋ย เอาละฮะนี่ข้าเจ้าโยมือนมถนอมก่อนกวยกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาโพสีลำสารลาจูเดอขอให้ได้ถูกกรรมได้ถูกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเพียวปานลมเลือนไหลยาข้าข้างยามกะบังแขนปอน แขนปอนซ้อนดีคนว่าคุณนันเด้อคุณนันเด้อคุณนี่สวนเจ้าลางให้มาคุมเหลี่ยมบังขอลาให้ได้แม่นทุกสันเปปันแนวใดคุณมาไต่ทาสามญาสุแลปกป้องสมองของกาปัญญาดีสี่แจงยามเดิมพอยามเดิมเมยามผู้ขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองไว้ยาเลยนี่คำไปนี่คำไปนี่ไปคุณแห่งอามโปคุณวโยเตโชมลมไปน้ำ ไปนำเชิญนิมนต์มาคำไปอาคมก็สิใส่ยามนั้นเด้อยามนั้นเด้อยามเสียให้ขับแก่เสียงอาจนดังผล กับนั้นเหลียวกระทั่งองค์เอกตนประดับทรงธรรมขันธ์อรหันต์สัมมา สัมมาโปรดประทานมาเตาให้ปัญญาเข้าไปในพุงเนียนอังสารลาจุเดอพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามนันให้มาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจาคุณมิดามารดาผู้เบียนถนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมไม่มาคุมจันเนมคุมนันเดอคุณนันเดอคุณพ่อแม่ลาพี่น้องให้มาปองยานี คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวที่สี่ซองมาสลองเลี่ยมคุมบ่คุมไว้ผู้สุทางยานันเดอยานนันเดอยาใดมีปองคางปองคางข้าปองให้มันเป็นมาสู่โมเขียนเป่าดีเดินเจ้าเสียพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าโมเขียนเอ้ยเขียนเอ้ยข้าเจ้ายาสาเสียพาใหญ่อย่างเดิน บ้านกะลังยังมาเดินอย่างสองคน บ้านเลี้ยวยังกะเดินอย่างสองคนนี่ตะนุนเป็นภาคกะบอนตั้งผู้เดินใหญ่ไปกับไอ้ใส่หมอแค้นเดินยางไปกับไอ้ใส่หมอแค้นเดินยางเสียผ้าสมดอกตัง ดอกตังอยู่ในดาวดานโดง เอาละฮะนี่เจ้ามาฟังในเจ้าคุณพ่อสถาเมื่อได้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพวันละนี้ผมสมบูรณ์ของกราบละมุเพิ่นทำบุญผู้ละเพิ่นมีสกุลไปสมตาสมหน้าสมกับคำคนมาใจควงใจขวงลาปะคนทั้งปวงกะมาฟังเนียนอังพานันเลวัดพานันเลพากันหูกันลังละมากินมาทานฟังความเอาฟังความเอาเพิ่นละกะบานหมอลำมาหอดเพิ่นบ่เกี่ยวบ่ขอดมาคำมาบินพอหมอลำมันเห็นบารำเข้ารำข่าวพวกมอลำก็ดีใจยาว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 ว่าเจ้าภาพดินไหลบ่ลาไปยิงลื่นใช้ก็ดีหมดทั้งสิ้นชิ้นของกินเพิ่นกะหันมันในกระปูป่าสินตอนและการรับอ่อนก็ดีเรสุนนันบ้านอื่นนั้นบ้านอื่นนั้นบ่เคยผ่านมาหลายพอเด้อพอพอเด้อแม่พอหมอลำมาถึงกระดาน้ำมาทางปล่อยเจ้ามาใหญ่และหน่อยเสียงเสียวปล่อยดาบันจังสันบันจังสันบ่ได้พันการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าประคูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาหอนหอนหมอลำมาหอนหอนเขากะบ่ทันกินนำลำบ่ทันลงคอสองซอมาอื่นบอกว่าลำลำอื่นลำลำผืนทิศที่ยังอยู่เนเอามาลำทำเมสิเพ่งใบเอ็ดยังมีละแต่หายปังปังผสมมาทำบุญบ้านของเขาเดียนลายกับบ่เพียงก็เดียวนั้นบ่ไม่พบปย่อยองดีจริงจังมาไปบ้านนาเสียวย่อยองบ้านดีเหตุจังสีจะสมเพิ่นทำบุญเด้อยามบองบาดประมาณรุ่นข้าบ่เอาปันนี้มาลำขึ้นเวทีละก็มีมาพร้อมบอกของกินกบกูมาแต่ผู้บริพร้อมกันตอนลาบลองจังน้ำอาทิตย์ถูกต้องจะสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคบกันจนเคียงกระเสียงคนนั้นฟังกันบ่มีนายบ้านของเฮาบ้านหลักด้านได้มีการศึกษาผงก็ตั้งก็เรียบร้อยผู้คำเขียนมาบายังพวกสัตว์ทากาสิตังพวกสัตว์ทากาสิตังเอายาเต็มปิงเสียงกันไปในในไล่กันในหมดตาเอาให้คนตาข้างมาลืมนอนนั่งเจ้าให้ลืมเขาเลียนน้ำสถาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดอินเอียดอินอีเด้ออย่าได้เฮ็ดดินสมเงินสมค่าสัตว์ตาได้นากะย่อยองบาดี ลบเอ้ยมาเบิ่งไม่แค้นเลยเด้อ อันนี้แหละอีเมลพันมายกนี้ยกแรกแหกหมานพนันไม่ใหญ่ยกนี้ยกแรกแหกหมานใบอ้อยกคู่ซิดน้ำพอกอน้ำคู่เกียกับปูต้องมีบาดปูสาได้มีเหลี่ยมมีลายเพราะฉะนั้นการลองกะล้ำก็คือกันทะเมมเปรียบเทียบกันเข้ามาเร็วให้กะยาเป่าตีนดีกะยาเป่ายองให้ฟังหูไอ้หูอันแนวอาศิษคนคู กี่กระปูคนของละถือของ คนละเอ็มแห่บ่คือสะดุ้งกระบุงนั้นต่างกระสือเราหาสมบุญนี่เพอเลี้ยวผิดมางนอทั้งก่อนยาพอหล่อนนี้ ทับลับประจานนอกกลางหัน ละคำประจันชงความไม่สถาไทย พวกทอแก้มการทั้งซับการทั้งเป๋สมลำบ่ได้รู้เพราะว่าได้บาดแต่ลำละขอไปทุนกำมวลหมู่ที่มาฟังลำบ่ดังคือเขาอยู่สมาคมบุญเรามา ลำบุญวันนี้ สมบุญลำน้องขอ เพิ่ง พี่น้องจะไหนมาคือฟังลำดีแต่นั่งเตียงทีเดียวให้ก็ได้จานดาวเทียมไม่แต่แม่ ให้ฟังไปเงงอีกจากสี่ห้าทุ่มสี่หัวยุ่มก็ใส่กันและตั้งแต่เดียวนี้นั่นแต่หัวคำวันดีดอกพี่น้องบ่ได้มีเสียงโยนตาตนมาลงทุ่มและจังมาคุ้มนอกันเขา จังมากาเบา บอ หรือสร้างผู้ใดดังไปอยู่ใส่นอนี่นอ ขันทียมเมงย่านไหลดีย่านตะเบิดด้วยไทยเลยบ่ได้แล้วว่าซ้ำไปลาลำจะได้ก็ได้ใช้ภูมิขอนแก่นพุทธไทยส่งเดินมา ฮอดสิเลี้ยวจอ เขาว่าใส่กันละนอ เป็น โอ้ย โอ้ย พี่น้อง วันนี้ยกที่แรกเหตุที่หมานคอยไปคอยมาสะก่อนเนาะเถาเนาะคอยไปคอยมาคอยจ๋าคอยเว้าคอยเดาก็จะคอยมีแห้งหมอหลอกหมอลำก็สู่การสู่งานมาหลายมือหลายเว้นอีเมลคนมยุรีก็เสียงแหบเสียงแหงเออพวกขากะขาห่างไปขางนึงละละเถา เฮ้ยมันเอ็นเค้ง บ่เป็นอย่างดอกพนยาบาใส่แม่นพนสีสนน้ำหนาเฝ้าน้ำเงินน้ำค่ำไรก็ได้ พอมาเงินค่ำจะฝากปลาบางเง่าเนาะแม่เนาะเออคันเฮียบ่ออกอย่างตายบ่ไหลบ่ได้เงินเพิ่งง่ายๆเด้อว่าสันมาบ่จันแล้วมื้อนี้สมบูรณ์ปากไฟมยุรี ดาวกระจายมาขอฝากเนื้อฝากตัวอีกคือเก่าเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องเฮาเช่าหลักดานพี่น้องเฮาเช่าอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับยกที่แรกแห่ที่หมานนะครับผมเอาไว้สำนีสะก่อนบัดนี้หันเข้ามาหาทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาผู้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมามื้อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพเด็กกำหนดการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของคุณแม่มานพคุณนะครับและกา คุณแม่บออ่างบุญมีซึ่งเป็นผู้ที่ลมเสียหายไตเสียจากจากปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันนานั้นปล่อยบ้านนั่นก็คือความตายพนีแม่เพิ่นมาความตายนี่แขนข้อสบาดยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังมายังความตายนี่แขนข้อสบาดยางแม่นผู้ใดก็ต้องพอคือนำบาดังกันคันสิเว้าเรื่องความเปลี่ยนความตายไม่ละพี่น้องคิดอ่อนซ่อนคิดอ่อนซ่อนน้ำยังไม่ใหญ่คิดอ่อนซ่อนน้ำคุณงามความดีของอีพ่ออีแม่ของเฮานะครับผู้ที่ได้ลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วตั้งแต่ผลยังเป็นคนอยู่ได้สร้างคุณงามความดีไว้เมื่อท่านทั้งสองได้ลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วลูกเต้าเล่าหลานญาติพี่น้องคิดนอนคิดถึงคุณงามความดีคิดนอนคิดถึงอีแม่ของเฮาบ่มีทางใดสิติดต่อกระดวงวิญญาณใดมีทางเดียวนั่นคือการสร้างน้ำกระทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาเนาะคุณแม่เนาะบัดนี้คุณแม่เฮาตายไปนั้นเพิ่นไปหยังจังโอยหัวไปทางทิศตะวันตกอันนี้เพิ่นเปรียบเทียบใส่กับตะวินบาตะเวนมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงคนเท่านี้มีเกิดแล้วก็ต้องมีตายเพิ่นจังใหญ่หัวเสือตะวันตกพุทธองค์พระย่อยกเปรียบใส่คนผู้ตายแล้วพระพ้นให้กุศลธรรมาอกุศลธรรมาทำบาปย่อมไปส่วนบาปพระนามใหญ่ทำบุญย่อมไปส่วนบุญบ่ให้แมวมาความลงผีเพิ่นมาผีสิใจโกรธกาทะยันตินขึ้นใส่แมวห้ามคาเลี้ยวบ่ให้หนึ่งมาอื้อเฮือนคนตายเด้อแม่เด้อเพิ่นมาผีสิลูกจากกินน้ำเจ้าหรือบ่ฟุ้งคนเฒ่าตัวเฮากากเมนกันที่ความเองน้ำโอ้ยงายปีน แม่ กันใด อันนี้เพื่อนได้ให้ผีเต่าหลงทางถือธงชัยบอกเทวดาเจ้ากับเอาน้อยๆจูงผีออกก่อนเพื่อให้โศกหอนความเฒ่าเป็นแก่ตายหลายความเบาอาจารย์ท่านบอกบ้านเขาตอกเปียกเกือไปไม่เขาตายแล้วบ่หอนขึ้นเขาตอกนั้นบ่ปืนออกนอขึ้นมาถึงกองป้อนกาลวนเวียนล้อมเปรียบคือสังขณีเวียนตายและเวียนเกิดกับพน้ำมากเผามาลางมาสวยสีนี่ละคุณแม่พันมาคนเราตายไปนั่นก้อนเสียเขาจูดเขาเผาเปิดไปหยังจังเอาน้ำมะพร้าวนี่ไปล้างหน้าคนตายก้อนเสียเขาเผาพันมาน้ำมะพร้าวนี่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์เป็นน้ำที่เกิดขึ้นเองบ่มีผู้ใดไปตักใส่เพิ่นจังได้เปรียบไปบ้านน้ำมะพร้าวนี่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์เปรียบแล้วนั่นคือน้ำใจของพระอรหันต์บ่คุณมัวมองเศร้าตามแต่ผมสมบูรณ์จ้าเบามีจริงในนี้ แกออกมาให้หู